สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผมเซียวนะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือ ห้า เล่มนี้นะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของ position sizing ฮะ position sizing ช่วยลดการใช้อารมณ์ในการเทรดได้นะฮะ ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก Twitter นะครับ คุณจูเลียนโกไมล์แล้วฮะบอกว่า เคล็ดลับ ห้า ข้อ ในการเทรดโดยใช้อารมณ์น้อยที่สุดนะครับบอกว่า หนึ่ง คือ คุณต้องมีกฎครับ มีกฎสำหรับ ทุกกระบวนการทุกขั้นตอนนะฮะ สอง คุณต้องมีแผนการเทรดครับ คุณต้องร่างแผนการเทรด ให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรให้มันชัดเจนนะครับ สาม คุณต้อง ใช้เวลาอยู่หน้าจอให้น้อยที่สุด สี่ คุณต้องทำการบ้านหลังจาก ที่ตลาดปิดครับ แล้วก็ห้าคุณต้อง อมี position size ที่เหมาะสมกับตัวเองครับนี่ฮะ นี่เป็น ห้า ข้อที่ผมคิดว่า น่าสนใจนะครับสำหรับการเทรดที่ ลด อารมณ์ครับ ไม่ให้เข้ามา มีส่วนร่วมในการเทรดน้อยที่สุดครับ ผมชอบประเด็นข้อ ห้า นะคือ เอ่อ คุณต้องหา position size ที่เหมาะสมกับตัวเองครับ มีคนเขา ฝากมาทาง เซียวบุ๊กว่าให้ผมสรุปหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่านะ position size อะครับ ของคุณ จำไม่ได้ใครไม่รู้ เอ่อผมเองก็จริงๆ ผมไม่ได้จริงจังเรื่องการศึกษาเรื่อง position size ในแบบที่ advanced นะ บอกไว้ก่อนนะผม เอ่อผมสนใจในแง่ของแบบมันมันท่าง่ายครับ คือ ผมใช้เรื่องราวของการ แบ่งเงิน คือ position sizing มันก็เป็นการแบ่งเงินเข้าซื้อสำหรับผมนะ แบ่งเงินเข้าซื้อแล้วก็ ลดความเสี่ยงครับ มีสองอย่างนะ มีไว้เพื่อแบ่งเงินเข้าซื้อ มีไว้เพื่อลดความเสี่ยงนะฮะ นี่เป็นเจตนารมณ์ เป็นแก่นของพี่ผมใช้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อผมใช้แค่นี้ คือผมไม่ได้ใช้ คือคนอื่นอาจจะเป็นใช้ position sizing เพื่อที่จะแบบ เอ่อเพิ่ม leverage หรือเพิ่ม เพิ่มแต้มต่อหรือเพิ่ม กำไรให้กับหุ้นที่เป็นผู้ชนะสักอย่างมันมีมันมีหลายอย่างที่ผมคิดว่า ผมเล่นท่าง่ายดีกว่านะ <laughs> ผมเล่นท่าง่ายดีกว่า ด้วยเหตุนี้เองครับ มันทำให้ผม เข้าใจคำว่า find the right position size for you คือคุณต้องหา position size ที่ เหมาะสมกับตัวคุณครับ เอ่อ position sizing เนี่ยมันเป็น คือเงินเดิมพันนะพูดง่ายๆเงินเดิมพันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีผลต่อสภาพจิตใจครับอารมณ์คุณนะครับ เหมือนกับว่า ถ้าคุณลงเดิมพัน เยอะเกินไป ใจคุณจะหวั่นไหวตามครับ หลายคนนะผมบอกเลยว่าที่มีปัญหาที่บอก คือเวลาที่คุณคิดถูกอะตลาดมันวิ่งทำไงคุณคุณจะไม่มีปัญหาหรอก คุณจะเรื่นเริงแล้วคุณคิดว่าคุณคิดถูกคุณมั่นใจคุณเก่งเลยว่าพอ คุณขาดทุนหนักแล้ว คุณกดดันหรือคุณเครียดกับสถานะที่คุณถือมากๆเนี่ยส่วนใหญ่นะ ผมฟันธงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มักจะมีปัญหาเพราะว่าคุณเข้า ซื้อหุ้นตัวนั้นมากเกินไป อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเข้าซื้อแต่แรกมากเกินไปเพราะคุณคาดหวังมากเกินไปใช่ไหมหรือบางคนเนี่ย พอขาดทุนแล้วคุณก็ถัวเฉลี่ย ถัวเฉลี่ยไปเรื่อยครับโดยขาย ขายหุ้นที่มันบวกอะ เอามาถัวไอ้ตัวเอาถมตัวที่มันขาดทุนอะ พอยิ่งถมยิ่งถมเอ้ากลายเป็นว่าราคามันไม่ดีดกลับเว้ยมันยิ่งลงหนักยิ่งหนักเนี่ย พอคุณ คุณสู้ตลาดแล้วตลาดมัน มันไม่ยอมเรสมันไม่ยอมอ่าตอบสนองคุณเลยอ่ะมันมัน มันวิ่งลงลงลงไปเรื่อยคุณขาดทุนหนักไปเรื่อยถึงจุดหนึ่งอ่ะ คุณจะหวั่นไหวครับว่าเอ๊ะทำไม ฉันคิดถูกหรือเปล่าแล้วถึงจุดนั้นอ่ะ คุณจะเริ่มหาที่ที่พึ่งที่ปรึกษาแล้วทำยังไงดีหุ้นตัวนี้มัน มันดีมันมีอนาคตที่ดีหรือเปล่าคุณกำลังหาเหตุผลในเรื่องของการเหตุผลในการถือต่อแต่ว่า ทั้งจริงแล้วเนี่ย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่า หุ้นตัวนั้นดีหรือไม่ดีหรอกแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเริ่มต้นนะ มาจากการที่คุณหวั่นไหวเพราะว่าคุณมี position คุณมีเงิน ใส่ในเงินเดิมพันในหุ้นตัวนั้นมากเกินไปครับดังนั้นผมว่านะ วิธีการที่จะ ใช้งาน position sizing ในแบบที่ basic ที่สุดผมแนะนำให้คุณ หา position size ตัวเองให้เจอครับ คือเงินเงินเข้าแต่ละตัวของคุณอะเท่าไหร่ แล้ว จริง position size มันอยู่เนี่ยครับคือเงินใช่ไหม เงินที่คุณเข้าซื้อใช่ไหมเงิน เอาเดี๋ยวนะ เงินซื้อ แล้วก็อะไรครับ เอ่อการตัดขาดทุนครับเนี่ย มันมีสองอย่างนะ position size <laughs> position size หรือว่าเงินที่คุณเข้าซื้ออะเงินที่คุณเข้าเทรดอะเงินที่เข้าเทรด เงินเข้าเทรดนะฮะ กับการตัดขาดทุนมันจะสัมพันธ์กันนะเรื่องนี้ <coughs> ผมเองเนี่ย ผมเทรดต่างประเทศใช่ไหมเทรด eToro เนี่ย ผมจะ แบ่งเงินซื้อที่ห้าสิบเหรียญ เป็นขั้นต่ำสุดนะห้าสิบเหรียญแล้วก็ ผมตัดขาดทุนอยู่ที่ ไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับ การเสียหายต่อตัวเนี่ย ที่ผมยอมรับได้ไงผมมีความสุขผม happy ถึงแม้ว่าจะโดนตัดขาดทุนมาผมก็ไม่ไม่ซีเรียสผมไม่เสียหายหนักผมไม่เจ็บปวดหนักเนี่ยเห็นไหมครับ ซึ่งมันเป็นระดับเงินเข้าซื้อที่ผม ผม happy ไงผมผม ผมไม่หวั่นไหว ต่อการเข้าซื้อเลยนะครับผม เข้าซื้อในแบบที่ มันเป็นใจที่มันเป็นกลางทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งอ่ะมันไม่มีความ คาดหวังอะไรมากมายแต่ว่าทำตามระบบไปเรื่อยครับเนี่ย ว่าคุณต้องมีนะ position sizing เริ่มต้นแบบนี้ก่อน เงินทุนที่ ที่คุณสบายใจในการเข้าซื้อในการทำธุรกิจคุณอะเท่านี้ ถ้าคุณเยอะถ้าผิดพลาดมาคุณยอมเสียเท่านี้แล้วคุณแบบใจคุณไม่หวั่นไหวอะผมว่าต้องต้องเป็นนี้ก่อนนะ ถ้าคุณเริ่มต้นจากตรงนี้ได้นะผมว่าสบายแล้ว นี่นี่เป็นสไตล์ผมนะสไตล์ในแบบที่ผม ผมมีคนเป็นนักเทรดที่ผมไม่อยากจะเล่นท่ายากอะไรวุ่นวายนะมัน มันเป็นอะไรที่ คือถ้าจะเข้าซื้อสักตัวที่ผมไม่อยากจะต้องไปเข้า Excel <laughs> ไปคำนวณอะไรมากมายนะ ผมแค่ซื้อ ซื้อเท่าที่ซื้อตามระบบตัวเองอะซื้อด้วยเงินเท่านี้ ตั้งแต่ขาดทุนเท่านี้อัตโนมัติเลย ผมอยากเป็นอย่างนั้นไง แบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องไป ซีเรียสกับการเข้าซื้อผมไม่หวั่นไหวนะผมไม่กลัวเพราะว่า ผมทำตามระบบไงเห็นไหมครับ ถ้าคุณไม่ไม่มี position size position size ตัวเองนะไม่มีเงินเข้าซื้อ ตามแบบตัวเองอะเงินก้อนเนี่ยเงินเงินเข้าลงทุนคุณอะแต่ละครั้งอะคุณไม่มี คุณไม่มีเกณฑ์ตัวเองนะผมว่าลำบากเพราะว่า ถ้าคุณซื้อมากไปใช่ไหมคุณก็หวั่นไหวกลัวจะผิดทางใช่ไหมถ้าคุณซื้อน้อยไปคุณก็หวั่นไหวกลัวได้กำไรน้อยกลายเป็นว่า คุณไม่มีการ fix ไม่มี limit ตัวเองไม่มี จริงๆผมว่า position sizing ที่ดีคือคุณต้อง fix กับตัวเองอะ fix เท่านี้ระดับเท่านี้ที่คุณโอเคเลย ที่คุณ ทำแล้วคุณไม่มีความหวั่นไหวกับมันอะ ไม่ว่าจะถูกทางหรือผิดทางคุณก็ ถ้ามันถูกทางได้กำไรคุณก็โอเคคุณไม่ซีเรียสคุณ happy แต่ถ้ามันผิดทางคุณก็ไม่ซีเรียสถ้ามันต้องตัดขาดทุนเนี่ย หาเจอครับหาเจอ ถ้าคุณหาเจอนะที่เหลือเนี่ยสบายละ emotional เนี่ยไม่ การเทรดตามอารมณ์เนี่ย อารมณ์จะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับตัวคุณมากมายนะเพราะว่า คุณเทรดตามระบบระบบคุณมีเกณฑ์ในการเข้าซื้อที่ มีเกณฑ์การแบ่งเงินเข้าซื้อที่ถูกต้อง ที่มัน อสอดคล้องที่มัน เหมาะสมกับนิสัยกับสไตล์ และก็กับบุคลิกคุณฮะ นะฮะที่เหลือก็กฎก็เป็นเนี่ยผมว่ากฎก็มีจริงๆอ่ะ position size position size เนี่ยนะไอ้ money management เนี่ยนะมันก็ มันมันก็มีความอยู่ในกฎคุณนะครับ แล้วก็เนี่ยพวกนี้เห็นไหมครับ คือผมว่าถ้าถ้าคุณต้องใช้ spreadsheet เพื่อที่ วางแผนการเทรดผมว่ามัน มันควรเป็นตั้งแต่แรกแล้วเป็นตั้งแต่การเริ่ม คือเหมือนกับแผนธุรกิจคุณอะ ควร ควร ออกแบบมาตั้งแต่แรกเริ่มของการเทรดแล้ว จากนั้นอะมันต้องจำ มันต้องจำอยู่ในสมองคุณแล้ว มันต้องจำอยู่ในเหมือนกับ ในเส้นเส้นเลือดสายเลือดคุณแล้วอะนึกภาพปะซึ่งพวกเนี้ยผมว่านะแผนการเทรดคุณ ไม่ควรที่จะซับซ้อน ไม่ควรที่จะต้องใส่ Excel นะฮะ มันต้องอยู่ใน อัตโนมัติคุณให้ได้นะฮะ ลดการเฝ้าจอนี่ก็ดีครับ แต่รู้ไหมครับ การที่คุณจะลดการเฝ้าจอได้ ต้องมาจากอะไรครับ เงินทุนที่คุณเข้าซื้อฮะ เห็นไหมครับ ถ้าคุณ มีการใส่เงินเดิมพันที่มันมากเกินไปนะ คุณหวั่นไหว คุณก็ต้องเข้าไปเฝ้าหน้าจออยู่ดีครับเพราะว่าคุณกลัวไงใช่ไหม เห็นไหมครับ ต่อมาเนี่ยการทำการบ้านแน่นอนครับ มันจำเป็นอยู่แล้วทำการบ้านเนี่ยทำการบ้านคือเป็นการหาช้างเผือก ทำการบ้านหลังการเทรดก็เป็นการ ปรับครับ ปรับแต่ง position size ไม่ว่าจะเป็น ลดความเสี่ยงครับ หรือไม่ก็คิดถึงการ take profit การ trailing stop เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วครับพวกนี้นะแต่เริ่มต้นผมแนะนำว่าเนี่ย หา position size ตัวเองให้เจอครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ก่อน ถ้าคุณหาเจอนะ คุณจะมีความนิ่งแหละ เออ ผมมองเนี่ยว่า ปัจจัยในการเทรดที่ดีอ่ะมันไม่ควรที่จะ มีมีสิ่งที่มันแบบเอ่อมีมี มีสมการที่คุณต้อง ไป หวั่นไหวมากนักนะป่ะคุณต้องมีสิ่งที่มัน fix หลายๆอย่างครับ คือถ้าคุณสามารถ fix ได้นะ ผมเนี่ย ผมจะ fix เลยอ่ะถ้าคุณ position sizing คุณ fix เนี่ยระดับเงินทุนที่เข้าซื้อคุณ fix เนี่ยสบายใจแล้ว คุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมันแล้ว คุณแค่เอาเงินไปใส่แล้วจบเลย สมการที่ใช้ในการเทรดกระบวนการคุณนะผมนี่ไหมจุดเข้าซื้อใช่ไหมจุดเข้าซื้อผมก็ดู price action กับ price pattern ใช่ไหม สองคืออะไร position sizing สองอย่างครับนะครับ พวกนี้ถ้าคุณสามารถ fix ได้นะ โดยที่ไม่ต้องไปคำนวณอะไรมากมาย คุณแค่ เข้าซื้อ ในแบบที่มันเป็นอัตโนมัติได้นะผมว่าเนี่ยดีสุดครับ ที่เหลือก็ถ้าคุณเข้าถ้าคุณทำการบ้านทำการบ้านหาการบ้านใช่ไหม หาการบ้านระบุจุดซื้อใช่ไหมตั้ง price alert พวกนี้เป็นอัตโนมัติหมดเลยนะ แล้วก็ แบ่งเงินเข้าซื้อก็เป็นสิ่งที่ คุณไม่ต้องไปคำนวณเลยละ ทำแบบนี้ได้ครับ ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น การเทรดคุณจะเป็นไปตามระบบมากขึ้น ไม่ต้องใช้อารมณ์เลยนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดครับที่ผมได้มาจาก Twitter คุณทุเรียนโกมานะครับ เกี่ยวกับการเทรดครับ การเทรดที่ ลดการใช้อารมณ์ครับ ก็ ผมจะมุ่งเน้นไปที่ข้อนี้นะ right position size นะครับ หาเจอครับ ถ้าคุณหาเจอมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ย ลดอารมณ์ในการเทรดได้ครับ แต่ทั้งนี้เนี่ย บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นสไตล์ผมนะ สไตล์ผมคือผมเป็นนัก swing trade แต่ผมเป็นคนที่ ผมที่ไม่ค่อยแบบไม่อยากจะรีบรวยแล้วนะผมจะเดินเทรดไปเรื่อยครับเนี่ยสะสม สะสม milestone ไปเรื่อยครับ สะสมกำไรสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยครับผมผมเดินเกมยาวนะ ผมมองในเกม สิบ ปี เหมือนพี่มาร์กนะ มองเป็นระดับ สิบ ปี สิบ ปี สิบ ปีเงี้ยดังนั้นผมจึงไม่ ไม่สนใจในของการ position sizing ในแบบที่ ระดับ การใช้ leverage ระดับของการแบบ เล่นแร่แปรธาตุอะไรมากมายนะครับ นี่เป็นมุมมองผมนะ แต่ถ้าท่าน อยากจะเรียนรู้เรื่องการ position sizing ในแบบที่อภินิหารในแบบที่เล่นแร่แปรธาตุผมคงคงให้ท่านไม่ได้เพราะว่าผมไม่สนใจศึกษาเรื่องนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยที่ผมเล่าให้ท่านฟังในคลิปนี้มันเป็นเล่าผ่านสไตล์นะผ่านมุมมองผมที่ผมเป็นนัก swing trade ที่ผมมองเกมยาวเป็น สิบ ปี สิบ ปี ผมไม่รีบรวยเร็วนะครับ ต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ